It's your turn to ban.
ให้ฉันแบนเหรอ ฉันจะแบนทอนนะ อ่ะ ใครจะเล่นทอนบ้าง แบนคีล่า ทอนก่อน ทอน ทอน แล้วค่อยคีล่าเว้ย แล้วค่อยแบนคีล่า โอเคนะ แดดดิ เอานี้เลย ตัวนี้เลย เออ คีล่า แบนไปเลย ไอรีเหรอ โอ้ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน ยิกกี้เหรอ ยิกกี้ไม่เท่า ไม่เท่าไหร่นะ ว้าว อีกแล้วเหรอ
Your team's turn to pick.
โอเค รอครับผม support ผมจะเล่น Dark Slayer โอเค ให้เข้าไป ให้เข้าไปครับผม ให้เข้าไป
Your team's turn to pick.
โอเมนกับยิกกี้เหรอ โอเมน อืม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน อ่า เขาป่าเหรอ ป่า ฉันจะไปเล่น อ้าว อ้าว อืม ก็ ก็ ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ได้ ก็โก้ดีนี่ ใช่ ก็โก้ดีนี่ ก็โก้ดีนี่ ก็โก้ดีนี่
It's your turn to pick.
โอ้ ชิต <laughs> โอ้โห แย่อย่างงี้นี่ <laughs> แย่อย่างงี้นี่ โอ้ ให้ตายเถอะ เล่นดีเตอร์นะ แต่ว่าเอาโอเมนมามาแก้ เดี๋ยว
Opponent's turn to pick.
โอ้ จบละ <laughs> น่าจะเล่นยังไงดีอะ เวทป่าเขาเหรอ ซานิสฟาร์มมันต้องเอา buff แดง เพราะมันรู้ว่าจะต้องโดนอมเว้ย เพราะฉะนั้นกูจะไป buff แดง ไม่รู้ว่าไป buff แดงครับผม
Enemy Might Golem has not respawned.
ไป ไป buff แดงมันครับผม
Prepare to engage.
มูราจะไปยังไงครับ
Mina has killed everyone that messed with me.
โอเคครับผม น่า ผมว่าแล้ว ดูดแม่งเลย อย่ามาจู้จี้กับฉัน เดี๋ยวนี้ <laughs> โอเค เฮ้ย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  ทำได้แค่นี้แหละพอละ ไป buff ฟ้าครับไป buff ฟ้า buff ฟ้า ไม่มีครับ buff ฟ้าไม่มี น่าจะกันแดงแล้วเนี่ย โอ้ แย่
When I get bigger, I'm gonna be your boss!
ได้หิวเกิน หิวเกิน เดี๋ยวเอากวาง กวางฮัลโหลกวาง โอเคครับถ้างั้นก็ให้ไฮยาไฮยาเตะ ให้ไฮยาเตะครับอันนี้ตัวบิน ซาต้าเคลียร์ เอาผมไปช่วยเลนคือตอนเนี้ยผมมาต้องไปช่วย สามเลนเลย โอ้เชียแล้ว
Gotcha! You're gonna be my dinner!
อิกกี้ โอ้ย อิกกี้ตอนนี้เปิด skill สองครับ เราออกไปไม่ได้ เราออกไปเราตายเลย ไม่มี โอเค มันเปิดมังกรไว้มันเปิดมังกรไว้ กูว่าแล้วเปิดมังกรจริงด้วย
Mina has killed
เปิดมังกรจริง ด้วย อย่างที่กูพูด
everyone that messed with me!
ระวัง ปะตายละ แครี่ โอเค บนหน้าได้ไหม อุ้ย
I gotta look good for each battle.
รำคาญ skill มัน บนได้ไหมเนี่ย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Retreat!
อืม
Executed.
ตายตายตาย โดน stun ไป ซาต้าพร้อมบินนะเนี่ย แต่น่าจะบินไปแล้ว ก็ต้องรอหน่อย
Gotcha!
ผมจะตายแล้ว โอ้ ถอย โอเค ซาต้า กันป้อม <coughs> ผมต้องไปเลนไหนเนี่ย โอเค เลนล่างมีด้วงแล้ว
I'm special.
ไปเลนบนแล้วกัน
Didn't you get the memo?
An enemy has been defeated.
ผมก็จะไปบนเว้ย สลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
My health is low.
จะไปช่วยไง วะ
When I get bigger, I'm gonna be your boss!
ตรงนี้มีสี่ตัวว่ะ
You're gonna be my dinner.
ข้างหน้าเรามีสี่ตัวโอ้เคลียร์แล้ว พยายามพยายามอย่าให้เพื่อนโดนลุย ตอนนี้มันมาโอเคมันดูเว้ย ตอนนี้ด้วงเรานี้ไม่เอามังกรเลยนะ กูรอ skill มันโอเค skill มันหายแล้ว อิกกี้ไม่เท่าไหร่ แต่น่าจะจัดหน่อย โอเมนไวโอ
I gotta look good for each battle.
เคตาย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
แดงหายครับ เดี๋ยวเอาแดงไปแล้ว ล็อกนี่เอาไปแล้วใช่ไหม แล้วไปเคลียร์กลางต่อ เฮ้ย ที่จริงโรมมิ่งควรเคลียร์กลางแต่ว่านั่นแหละ ขออันตีสามวิ
Has killed
Ultimate.
everyone that messed with me.
จัดไป ใครโดนล็อก ยังครับ ยังไม่มีใครล็อก โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมผมผมโดนผมโดน เงามาแก้ทางได้ดีนะ โอเคครับ กลางเคลียร์เลย กลางใครจะใครใครจะเคลียร์กูต้องเคลียร์ใช่ไหม อ๋อ เคลียร์สิ
Your tower has been destroyed.
เชียร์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 
You get the memo?
โดน สตันไป ดูแล้วไม่ดีวะ ลางแตก เดี๋ยวไปดูให้ โอ้เฮียอยู่นี่แหละ แถวนี้แหละ โอ้เฮียเอ้ย ไม่ทัน ตายละ
You're gonna be my dinner.
อืม สลับสลับไงวะ เลนมันมั่วหมดแล้ว มันล็อกป่ะมันล็อกป่ะมันล็อกป่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated.
ไม่ได้ครับเอามังกร ขอบคุณ thank you ที่ตีบ้าง ไปรับก่อนไปรับโอเคบิน
Onslaught.
โอเคไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยไปรับมัน เอ้ย
An enemy has been defeated.
เชี่ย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 
An enemy has been defeated.
ไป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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
An ally has been defeated.
โอ้โห ไอ้เหี้ยซาต้า
Bloodbath! Your team has destroyed a tower.
Get bigger, I'm gonna be your boss!
โอ้ตายแทนซาทาซาทาแม่งเลย
You have been defeated.
<laughs> ตายแทนซาทาเลย โอ้ยมันถอยไม่ได้แล้วอะถ้าถอยปุ๊บซาต้าตายนะ ตายเลย ตายแหละไม่แหล่นะ อืม โอ้โหดูห้องติดคือคือ ไม่เป็นไรทุกคนมีความผิดพลาดกันได้ ต่อไปสโลครับ โอเคบนแตกไปนะ
An enemy has been defeated.
เจ้าซิปคนเก่งโอ้โหอย่าชมดิ
An enemy has been defeated.
แหม
Your team has destroyed a tower.
Stuck to each other!
อย่าชมเดี๋ยวกูตายเออได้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 โอเคไม่โดนเพื่อน ตอนนี้เราต้องดูกัน ไม่ได้ไม่ถึง เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มันจะเล่นเลนล่างนะทุกคนเนี่ยจะเล่นเลนล่างเหมือนจะเล่นแรงเลนล่างนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเคลียร์กลาง ใช้ skill นี้เคลียร์กลาง ว่าละ เข้าไปแบบตอแหลๆเลย
Ultimate. Double kill. Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
อ่าเจ็บ
Double kill.
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่นะ แต่ว่าฝั่งเขาจะเกิดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ถอยมาก่อน
Retreat!
เราไปตีมัง Dark Slayer ไหมถอยมาก่อนนะ ซาต้าโอ้เฮีย
Your team has destroyed a tower.
ซาต้าตายครับ ดูโอ้โหดวงดวงรอดอยู่ แต่ว่าไปช่วยดวงมัน
Shut down. Legendary!
Be my dinner.
พลาดเอง
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมาก มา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 
Keep an eye on Slayer!
ตีดาแล้วก็จบเลย
That felt good.
The great dragon has been
หนึ่งสองโอเค Butterfield อะไรนี่ ล่างไม่โดนแน่รู้สึกว่าต้องไปด่านเนี้ย ไปเลย ไปก็ได้ไปล่างหน่อย โอเคผมติดครับผมติด สารับโอเคไม่โดนไม่โดน
Your team has destroyed a tower.
ล่าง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  ติด เราโอเมนล็อกดิ เอาไอ้เหี้ยเฮ้ย โทษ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 
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายแพ้ชนะหรือเปล่าโอ้
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
Victory!
อือฮึ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ได้ support ที่ดี ดวง เอ บี พี ยังชนะได้อยู่เนาะ เนาะยังชนะได้ยังชนะได้อยู่เนาะอืมว่ะ งง งงมากเลยยังชนะได้อยู่อ่ะ ครับผมคนละแต้มแต่กูเคืองนี่แหละสองคนเนี้ยกูเคืองมาก เคืองเคืองจ้าจ้าผมไม่ให้นะ